พาซองประเมินค่าตัวลิซ่าเซ็นสัญญาค่ายดังอเมริกัน สื่อรายงานมูลค่ามหาศาลได้อะไรกลับไปบ้างมาฟังกันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวบริงทุกคนค่ะ เรามาอัปเดตเรื่องราวนี้กันต่อนะคะ อย่างที่ทราบกันว่าน้องลิซ่าสาวน้อยคนไทยของเราที่มากความสามารถ กลายเป็นศิลปินชื่อดังระดับโลกณปัจจุบันค่ะน้องลิซ่าก็เปิดค่ายเป็นของตนเองนะคะ เป็นบริษัทความบันเทิงจัดหาศิลปินค่ะ แน่นอนว่าลิซ่าก็ถูกจับตามองอยู่บ่อยครั้งนะคะ ในเรื่องสัญญาว่าลิซ่าจะอยู่ต่อ หรือจะไปค่ายไหนนะคะ ซึ่งน้องลิซ่าก็ไม่ได้เซ็นสัญญาเดี่ยวกับทาง วาย จี Entertainment ซึ่งในฐานะกลุ่ม Blackpink ก็ยังคงอยู่กับ วาย จี เช่นเดียวเดิมค่ะ ลิซ่านะคะก็ถูกจับตามองเกี่ยวกับเรื่องสัญญามาโดยตลอด ตกลงว่าลิซ่าจะอยู่กับค่ายไหนฝั่งไหนค่ะ มีก่อนหน้านี้นะคะ ทางสื่อได้มีการรายงานว่าประเทศจีนนะคะ ค่ายยักษ์ได้มีการทุ่มค่าตัวให้กับลิซ่าเพื่อเซ็นสัญญากับตนเองนะคะคร่าวๆราคาก็แตะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐก็ราวประมาณ สองจุดเจ็ด พันล้านบาทไทยกันเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงสื่อแล้วก็แฟนๆจับตามองกันต่อว่าจะมีค่ายดังในอเมริกาค่ายไหนว่าลิซ่าจะเซ็นสัญญาด้วย สื่อต่างก็พาดหัวข่าวในฉบับของตนเองนะคะ ต่างก็บอกว่าจับตาถึงค่ายไหนว่าจะได้ลิซ่าไปครอง และแล้วค่ะหวยก็ตกอยู่ที่ RCA Records ค่ะ ค่ายดังเก่าแก่ในอเมริกา ว่าโดยในเรื่องค่าตัวค่ะ ก็ตามที่สื่อดังอเมริกาได้มีการลงข่าวก่อนหน้านี้ ว่าภายใต้ข้อตกลง เจ็ด ปี ซึ่งก็สามารถขยายได้ถึง สิบเอ็ด ปี ลิซ่าจะได้รับเงิน หกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ก็ทำให้สัญญานี้เป็นหนึ่งในสัญญาที่ได้ผลกำไรมากที่สุด เท่าที่เคยเสนอให้กับดาราป๊อปนะคะ กับความมุ่งมั่นในระยะนี้ก็เทียบข้อตกลงที่คล้ายกันนะคะ กับค่ายเพลงที่ได้เซ็นสัญญาให้กับ บียอนเซ่นั่นเองล่ะค่ะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ